วันนี้มาส่งรถคันที่ 2 ครับ เป็นคูโบต้า 15.5 แรงอีกคันนะครับ สีแดงสดใส ส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ได้ครับ ได้ครับ พุทตรงมาเลย ตัดตรงไหนครับ นู่น ไปนู่น กำลังจะทดลองตัดให้ลูกค้าดูนะครับ แปลงนี้เป็นทุเรียนใหม่ครับ แปลงนี้ค่อนข้างสวยงามครับ ปลูกทุเรียนไว้ได้สวยมากเลย เป็นขับเคลื่อนไฮดรอลิกครับ เป็นเกียร์ออโต้ เหยียบที่เท้าฮะ สังเกตที่เท้า เหยียบใช้เท้าขวาเท้าเดียวครับ เหยียบเดินหน้าถอยหลัง ทำงานสะดวกรวดเร็วครับ วงเลี้ยวแคบสามารถวนรอบโคกได้ครับ เห็นไหมฮะ หญ้าออกมาเนียนเนียนละเอียดครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ออกมาเป็นปุ๋ยเลยครับ อันนี้ลูกค้าให้มาลองเทสหญ้าสูงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังทดลองตัดแล้วครับ ทดลองขับแล้วก็ตัดเลยครับ อย่างที่ว่าครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ครับ ทำงานง่ายสะดวก ผู้หญิงก็ใช้งานได้สะดวกครับ ทำงานรวดเร็วด้วยระบบขับเคลื่อนออโต้ครับ เป็นระบบขับเคลื่อนไฮดรอลิกครับ ไม่เป็นไรครับไปต่อเลย